ครับมาครับ ISUZU เซปุ้ยครับ คลิปนี้นะครับมารีวิวส่งมอบนะครับสำหรับรถเจ้าตัว Space Cab นะครับ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force นะครับ ตัวนี้นะครับสีเทา Air Boost สีใหม่ด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่ต้องการรถใช้งานนะครับ ราคาย่อมเยานะ แนะนำเจ้าคนนี้เลยนะครับ ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คุ้มค่าอะไรบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาชมนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการนำไปแต่งซิ่งหรือแต่งบรรทุกนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนแม็กได้ แต่ตัวนี้ออกแบบเดิมๆสาย clean นะฮะเอาไปใช้งานอันนี้เหมาะนะครับ เรื่องของเครื่องยนต์ตัวใหม่ตัวนี้ สองจุดสอง เนี่ย ผมทดลองขับมาแล้วนะครับ เปลี่ยนเกียร์ดีขึ้นนะครับ อัตราเร่งดีขึ้นนะครับ แรงบิดดีขึ้นนะครับอ่ะมาดูรูปลักษณ์ก่อนนะครับ สเปคที่ลูกค้าจะได้นะครับ ก็คือตัวนี้มันเป็นตัวเริ่มต้นเนาะ ก็ได้เรื่องของล้อกระทะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ลูกค้าท่านใดถ้าอยากได้เป็นตัวล้อแม็กก็สามารถสอบถามได้นะครับ ในเรื่องของไฟหน้านะครับ ตัวนี้มันเป็นราคาประหยัดนะครับ แต่ไฟหน้าตัวนี้ก็ชัดเจนนะครับ สว่างแจ่มแจ้งนะครับ ตัวนี้เป็นไฟแบบ reflector นะครับ ตัวนี้เป็นไฟแบบ reflector นะ ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ในตัวเริ่มต้นเนาะ นี่นะครับ สีเทา Air Boost เป็นตัวสีใหม่นะครับ ก็เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ เพราะหลักๆ เราใช้งานเชิงพาณิชย์ใช้งานในงานบรรทุกนะครับ ตัวนี้คุ้มค่าสุดนะโปรโมชั่นก็เด็ดสุดนะครับ ดาวน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ได้ ดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับ อ่ะพาชมนี่ นี่คือสเปคของ Space Cab นะครับ สองจุดสอง นะ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นราคาย่อมเยาเนาะ ออปชั่นก็สมราคานะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ได้กล้องมองหลังด้วยนะครับ อ่ะ นี่มีกล้องมองหลังให้นะนะครับ สเปคนี้ได้กุญแจรีโมทนะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วย กันชนหลังไม่มีนะครับ สามารถไปใส่เพิ่มได้ ไฟก็ยังเป็นไฟแบบตัวเริ่มต้นธรรมดาอยู่ แต่อันนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับว่าแบบกระบะ liner นะ นี่ แข็งแรงแข็งแรงแบบนี้นะครับ แถมให้เลยนะครับ ที่สำคัญฟิล์มของเรานะครับ เป็นฟิล์มแบบ high cool เกรดเซรามิกนะฮะภายใน Space Cab เปิดได้แบบนี้นะครับ อ่า ภายในนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบยางยูริเทนนะครับ มีแอร์แบบ full mode ให้นะครับ เกียร์เดินหน้าหก speed พร้อมเกียร์ถอยหลังนะครับหนึ่งเกียร์นะครับ มีเรื่องเรื่องของตัวหน้าจอที่เป็นหน้าจอ นี่สวยๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถมองก็มองหลังได้นะ หรือจะเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ มีฟังก์ชันให้เลือกใช้ที่เหมาะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับต้องวอ volume นะครับ เสียงของชุดเครื่องเสียงนะครับ สามารถรับโทรศัพท์ได้ในนี้เลยนะครับเห็นผมบอกไปแอร์แอร์แบบ full mode เนาะก็ข้อดีคือมันไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะครับ ก็มีให้เลือกนะครับทิศทางลมความแรงนะครับ และเรื่องของความเย็น เอ ซี นะครับ มีจุดชาร์จตรงนี้ให้หนึ่งจุดนะครับ แต่ต้องซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มเติมเนาะเพราะตรงนี้ยังเป็นตัวเหมือนตัวที่จุดบุหรี่นะครับ แต่ว่าแต่เนี้ยลูกค้าไม่นิยมแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเกียร์เดินหน้าหก speed เดินหน้านะครับ พร้อมเกียร์ overdrive ที่เกียร์ห้าและเกียร์หกนะครับพร้อมเกียร์ overdrive ที่เกียร์ห้าและเกียร์หกนะครับ เกียร์ห้าเกียร์หกเนี่ยครับเป็นเกียร์ขับประหยัดน้ำมันนะแนะนำ เอฟ ซี อย่างนี้เวลาใช้งานรถ ISUZU ครับ ใช้คันเร่งให้น้อยที่สุดนะครับเวลาเปลี่ยนรอบเปลี่ยนเกียร์ เอฟ ซี สอบถามมามากว่าเอ้พี่แล้วมันจะใช้งานยังไงนะครับผมแนะนำอย่างนี้เวลาที่เราเปลี่ยนรอบเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันจะมีไฟบอกตำแหน่งเกียร์อย่างเช่นเราลากรอบไปปุ๊บไฟจะแจ้งเตือนว่าเฮ้ยควรเปลี่ยนจากเกียร์หนึ่งไปเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้านะครับทำตามคำแนะนำของหน้าจอนะครับตัวนี้นะครับก็จะขับประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวของเราเป็นเรื่องของแรงม้าแรงบิดที่ที่ดีเยี่ยมนะครับก็ใช้รอบให้เหมาะสมกับแรงบิดนะลูกค้าบางคนนะครับ ไม่เคยใช้แบรนด์ ISUZU มาก่อนแล้วมาขับขี่ ISUZU เนี่ยก็จะรู้สึกว่าออกตัวแล้วมันไม่กระชากไม่วืดวาดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอยากให้มองเรื่องของแรงบิดนะครับพยายามใช้แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับถึง สองพันหกร้อย อันนี้มันคือแรงบิด ที่ดีที่สุดนะครับเวลาเปลี่ยนรอบเปลี่ยนเกียร์นะ โอเคก็ถือว่าเป็นออปชันที่ น่าสนใจนะครับน่าใช้นะราคาย่อมเยาวนี่สามารถ วางสินค้าได้หรือส่วนใหญ่บ้านเราก็บรรทุกผู้โดยสารเนาะบรรทุกผู้โดยสารนะแต่ก็มี ฟังก์ชันให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแม่แรงอยู่ตรงนี้ครบเลย นะเห็นไหมสบายๆนะครับตัวนี้ก็น่าใช้นะสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวหรือพนักงานที่อยากผ่อนไม่เยอะมากนะครับผ่อนไม่เยอะมากก็รุ่นนี้แหละแนะนำนะรุ่นนี้แนะนำจะไปเปลี่ยนออปชันเพิ่มเติมก็ได้นะครับจะเป็นไฟหน้าเอ่อเหมือนไฟโปรเจคเตอร์ก็ได้นะครับหรือไปใส่เรื่องของ ไฟตัดหมอกก็ได้นะคือถ้าตัวเนี้ยดาวซักประมาณสองเก้าเก้านะครับสองเก้าเก้าส่งเดือนละ เก้าพัน นิดๆนะฮะสบายๆนะก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยเผื่อท่านใดสนใจนะครับทัก ISUZU เซปุ้ยได้เลยวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ